ทั้งหลายก็จะเข้าจะถามว่าพระโสดาบันเขาทำยังไง พระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดี ทำกรรมฐานแบบเบาๆไม่หนัก ใช้แค่อนุสติ คำว่าอนุสติแปลว่าตามนึกถึง ไม่ได้ใช้ฌานสมาบัติสูงเลยใช้ฌานต่ำมากอย่างอย่างสูงก็ปฐมฌาน พระอนุสติที่มีสองขั้นคืออุปจารสมาธิกับปฐมฌาน อนุสติคืออารมณ์คิด ใช้อารมณ์คิดมีสามฐานหนึ่ง อารมณ์คิดมีสามตอนขั้นที่หนึ่งคิดถึงร่างกายว่ามันจะต้องตายที่เรียกว่าสกายทิฏฐิ ให้มีความเข้าใจตามความเป็นจริงว่าร่างกายของคนและสัตว์ทั้งหมด ไม่สามารถจะทรงตัวได้ตลอดกาลตลอดสมัย ในที่สุดมันก็ตายร่างกายเราก็ตายร่างกายชาวบ้านก็ตายเหมือนกัน แล้วก็ใช้ปัญญานิดหนึ่งว่าถ้าความตายของเราจิตใจคบ อกุศลธรรม อกุศลธรรมก็จะนำลงไปขั้นต่ำคือไปอบายภูมิมีนรกเป็นต้น ถ้าจิตใจคบกุศลธรรมอย่างต่ำความเป็นกุศลก็เกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้าง ฉะนั้นเราจะไม่ยอมให้อกุศลครอบงำจิต วิธีที่ไม่อกุศลครอบงำจิตก็ต้องฝึก ฝึกทำจิตให้ทรงตัวในการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ที่นั่นเรียกว่าตัดวิจิกิจฉา คือไม่สงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ยอมรับนับถือด้วยความจริงใจ นี่เป็นการตัดสัญญาข้อที่สอง ข้อที่สามศีลปตปรามาส รักษาศีลให้เคร่งครัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระโสดาบันกับสกิทาคามีก็มีศีลห้าเป็นพื้นฐาน และประกอบไปด้วยกรรมบทสิบ กรรมบทสิบนี้ท่านมีแน่เอาเอาศีลห้าก่อนก็แล้วกัน ว่าศีลห้าประการนี้เราจะไม่ยอมละเมิดทั้งต่อหน้าและลับหลังของคนจะเป็นเวลาไหนก็ตาม ในเมื่อทุกท่านเจริญมรณานุสติกรรมฐานคือนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ คำว่าเป็นอารมณ์นี้ก็ไม่จำเป็นต้องคิดทุกลมหายใจเข้าออก เป็นเพียงตื่นขึ้นเช้าก็มีความรู้สึกว่าวันนี้มาจะตายก็ได้ มันจะตายได้ยังก็ช่างเราจะทรงความดีไว้กันอบายภูมิ มันจะตายไม่ได้ก็ตามเราไม่ยอมลงนรกนั่นคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ แค่การยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ในจิตใจเท่านี้ก็ไม่ตกนรกแล้ว แล้วต่อไปก็จะยกกำแพงกั้นอบายภูมิให้ให้มั่นคงนั่นคือมีศีลห้าบริสุทธิ์ ถ้ามีศีลห้าบริสุทธิ์ผุดผ่องก็ถือว่ากั้นอบายภูมิทุกชาติเราไม่ลงนรกอีก อันนี้ถือว่าถึงวิธีปฏิบัติจริงๆที่ท่านกล่าวไว้ในบาลีว่าพระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดี เป็นผู้มีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์ นี่ถ้าเข้าใจตามนี้ก็ไม่หนัก วิธีปฏิบัติจริงๆก็คือว่านึกถึงความตายไว้ก่อนพอตื่นขึ้นมาเช้า ยังไม่ทำอะไรตื่นใหม่ๆจิตใจกำลังเป็นสุข <coughs> คิดว่าความตายย่อมมีแก่คนทุกคน เราก็ต้องตายเหมือนกันมันจะตายเมื่อไรช่างมันแต่ว่าวันนี้จะทรงความดีไว้ คือตั้งใจยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าคือยอมยอมกราบไหว้ท่านยอมเคารพ เคารพพระธรรมเคารพพระอริยสงฆ์ แล้วก็มีจิตที่ว่าขึ้นเชื่อว่าศีลห้าประการมีอะไรบ้างมีปาณาติบาตเป็นต้นมีสุราเป็นที่สุด เราจะไม่ยอมละเมิดเด็ดขาด ข้อสำคัญก็อยู่ที่ศีลตัวเดียวนอกนั้นเรามีครบแล้ว การนึกถึงความตายทุกคนก็คิดอยู่แล้ว การยอมรับเหนือพระนับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ทุกคนที่นั่งที่นี่ยอมรับอยู่แล้ว รวมความอสังอสัญญชน์สองข้อเราตัดได้แล้วเหลือข้อเดียวคือข้อที่สามคือศีลปตปรามาส ต่อไปก็ระวังขั้นศีลให้ทรงตัว วิธีปฏิบัติง่ายๆนะ ความเป็นพระโสดาบันก็มีความสำคัญอยู่หนึ่ง ไม่นึกไม่ลืมความตายมีความรู้สึกว่าเราจะต้องตาย แต่เมื่อนึกถึงความตายก็อย่าไปท้อแท้ใจก็ไม่มีกำลังประกอบกิจการงานอันนี้ไม่ถูก งานที่ทำจำจะต้องทำเพื่อมีความเป็นอยู่เป็นสุข แต่คิดว่ามันจะตายเมื่อไรก็เป็นเรื่องของร่างกายเป็นของธรรมดา ก่อนหน้าจะตายแล้วก็ต้องป้องกันการตกนรกคือป้องกันด้วยการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ แล้วก็ใช้กำแพงกั้นอบายภูมิจะไม่ลงมันอีกถ้าเกิดเป็นคนทุกชาตินั่นคือมีศีลห้าบริสุทธิ์ ฉะนั้นเวลาที่ท่านเจริญกรรมฐาน เริ่มต้นในลมหายใจเขาออกดีแล้วก็ภาวนา คำภาวนาจะภาวนาว่ายังไงอันนี้ไม่จำกัดไม่ห้ามนะ สำหรับสุขวิปัสสโกใช้คำภาวนาว่าพุทโธก็ดีง่ายดี ง่ายดีและมีอานุภาพมากมีอานิสงส์มาก พอจิตเริ่มเป็นสุขก็ละภาวนาใช้ปัญญาพิจารณาช่วย พิจารณาถึงร่างกายว่าร่างกายเราสักวันหนึ่งมันต้องตายแน่ เราต้องไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอ ก็ประกอบความดีนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าความดีของพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าความดีของพระอริยสงฆ์ ให้จิตใจมีความปลื้มใจมีความเลื่อมใสศรัทธาที่มั่นคงอย่าคลายอันนี้ป้องกันป้องกันป้องกันนรกได้ แต่ต่อไปคิดว่าเราจะมีการทรงตัวไม่ยอมไปอบายภูมิตลอดกาลนั่นคือทรงศีลห้า สำหรับศีลห้าที่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนเนี่ยไม่ได้บกพร่องทั้งห้าข้อ ก็มีหลายข้อที่จะทรงตัวอยู่แล้วก็อย่าให้มันขาด ถ้าศีลข้อใดยังมีการบกพร่องระมัดระวังเฉพาะข้อนั้นภายในไม่ช้าก็สามารถทรงตัวคือรักษาศีลห้าได้ เมื่อทรงตัวรักษาศีลห้าได้อย่างนี้ก็ชื่อว่าท่านเป็นพระโสดาบัน นี่บาปเก่าๆใดๆทั้งหมดที่ทำไว้ตั้งชาติก่อนก็ดีชาตินี้ก็ดี ไม่มีโอกาสที่นำเราเป็นอบายภูมิอีกกระบรรดาท่านพุทธบริษัทเวลาหมดพอดี ตอนนี้ไปขบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน